นี่นะครับ นี่ก็ ไถ ร่องยางนะครับ หลายคนมักจะถามว่า ร่องยางต้นยางใหญ่แล้ว ไถแล้วมันเป็นหยังบ่นะครับ คือ <laughs> มันบ่เป็นหยังครับ มันจะเป็นผลดีมากกว่านะครับ หลังจากไถนะครับ ร่องยางนะครับ ตัดฮากยางฝอยนะครับ แล้วฮากยางใหม่นะครับ มันจะเกิดขึ้นนะครับ แล้วหน้ายางนะครับ หน้ายางที่แตกนะครับ มันก็ จั่งใดล่ะ มันสิ ขึ้นไวกว่าเก่านะครับ เพราะว่า มันได้ฮากหาอาหารใหม่นะครับเนาะ หน้ายางแตก แล้วใบยางนะครับ มันก็ สิชนกันเร็วกว่าเก่านะครับ ถ้าหน้ายาง มันแตกจั่งซี้นะครับ มันก็สิ ขึ้นเร็วนะครับ ไถปีนี้ ปีนี้นะครับ ปีหน้ามันก็เต็มคือเก่าแล้วนะครับ ย่างจนปวดขา นะครับ นี่ก็ มี15 ไร่ นี่ก็ติดชายแดนเขมรนะครับ อยู่ห่างจากเขมร ประมาณ จักเมตรวะ ประมาณ300 เมตรนะครับ ติดเขื่อนนะครับ